คบมา 12 ปีจนเลิก เปิดคฤหาสน์เชอรี่ เข็มอัปสรคบมา 12 ปีจนเลิกไม่เคยพาออกสื่อ ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกที่วางตัวดีเสมอต้นเสมอปลายตลอด ระยะเวลา 20 กว่าปีในวงการบันเทิง สำหรับ เชอรี่ เข็มอัปสรสิริสุขะวิถีชีวิตของสาวคนนี้เรียกว่าสอ slow life อาย่างอแท้จะริงออยู่แบบเรียบง่ายกับงานศิลปะ การออกกำลังกายทำงานเพื่อสังคม ซึ่งปัจจุบัน สาวเชอรี่ รับงานในวงการน้อยลงเพราพานอตะวะไปทำงาน นอ เพื่อสังคมเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างจริงจังอย่างบ้านของเจ้าตัวนั้น ก็เรียกได้ว่าสมกับเป็นบ้านสาวนักอนุรักษ์ ต้องบอกเล็บว่าบรรยากาศดีเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งยังมีครอบครัวที่อบอุ่น จะน่ารักกอบออูนอขนาดไหนมา ดู หายหน้าจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ ที่เดนิยอว่าสำหรับบอนางอเอกสาวเชอรี่ เข็มอัปสรสิริสุขาที่หลายคอยอ อยากรู้หนักมากว่าเท อาหายอไปไหนทำอะไรมา และสถานะหัวใจตอนนอนิสาวเชอรีเป็นนอแบบอไหนบ้า งอ ล่าสุดสาวเชอรี่ได้ออกมาอัปเดตเรื่องนี้โดยเล่าว่าเชอรี่เผยว่า งานในวงการตอนนี้ยังคงไม่ทิ้งแต่ไม่ได้เล่น ละครมานาน 6 ปีแล้ว ส่วนแฟนๆที่คิดถึงคือเร็วๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้มาร่วมหมอเป็นนันกอแสดังงอระบอเอชิยอในละครของ ผู้จัดที่สนิทสนมกันไม่ได้มี plan ในหัวว่าการกลับมาจะเล่นบทไหน แต่ต้องเคาะสนิมหน่อยๆก่อนส่วนเรื่องหัวใจ ตอนนี้อยู่ในสถานะโสดมาได้ปีกว่าแล้ว และตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามาเพราะเวลาส่วนนอใหญ่ มุ่งงอให้กับงา นอ แต่ก็พร้อมเปิดใจสเปคที่อยากได้ก็อยากได้ผู้ชายที่มีศีลห้าและถ้าเป็นนอคอนอระกอโลกอดอวยอจะยิ่ง ดี แต่ถ้าหนุ่มคนไหนจะเข้ามาแบบจู่โจมก็ขอบาย เพราะอยากเริ่มมอต้อนอรู้จักการเป็นเพื่อนก่อนและค่อยๆเรียนรู้กันไป